ตมะ มหานิธิมหาสักขีพิลาช ในโอกาสรับราชการมาจนอายุครบหกสิบปี ดีแล้วว่าคักแน่ที่ได้แวะจากพี่น้อง ลาจากห้องบ่อนทำงานวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ สิเป็นราษฎรอยู่บ้านปัจจากการจากงาน ได้เวลาปักผ่อนแสนอ่อนสอนสิคิดหอดพี่น้อง ขอบุญกองเม็ดซอยสู่แน่เด้อเจ้าหน้าที่และ พี่น้องเสียงแซวแซวเตรียมห้องโอ เอิ้นเอาควรหมู่เจ้า ให้มาเข้าแม่นสุขี เจ้าอย่ามิดอิงติ่งยามควรมาให้เจ้าตื่นให้เจ้าตื่นพอวอ อย่ารอสายอยู่นาน ว่า มาเยิม ควันเอ่ย ควรจะไปมุดน้ำสาใหญ่กินปลาก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ควรจะไปอยู่นากินข้าวก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ว่า มาเยิมควันเอ่ย ยามมาตาเว้นคำลงลับป่าแสงยามมาตาเว้นแดงลงลับป่าใหม่ ควรเจ้าไปอยู่หนเหนือหรือใต้ก็ให้หีบมาเพียงทิ้งยาตา ควรเจ้าไปอยู่ปากว่าแดนไกลก็ให้มาตามมือนี้วันนี้ ว่า มาเยิมควันเอ่ย ควรจะไปเที่ยวขาแปลว่าทางสินมีเต้าผู้นี้ไฟไต ไทยลือให้แล่นมาควรจะไปสมสู่ทางผู้เวียงฟ้าย่อนย้อน อย่าไปนอนอยู่ข้างทางคุณให้ด่วนมาควรจะไปสมสอน นอนไปป่าไม่ใหญ่ควรจะไปเที่ยวเล่นหน้าที่น้ำอ่าวกระแสควรจะไปทางกำ ก็นมเป็นกระเม็ดตำอย่าไปนำหมูแมว